ปั๊บนี่ไปแล้วนี่หนึ่งกล่องนะ สำหรับบินนี้นะสิบกล่องนะ มากปลาไม่หน่อยเผ็ดมากน้ำปลาร้านะครับไม่เขย่า เอาไปเขย่าเอง สวัสดีครับปักหลัก Channel นะครับปักหลัก Channel คลิปนี้นะมันอยู่กันที่ อ่าชลบุรีนะบางแสนนะครับนี่เลยมันนี่มา นี่ร้านนี้เลยนะร้าน อ้าวเฮ้ย กุ้งเต้นนะครับนี่ตำรับอีสานแท้เลยนะนี่ให้ดูกุ้งเต็มตู้เลยนะ
นั่นน่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูให้ดูในตู้ให้ดูในตู้
พี่พี่พี่
นี่
ครับ
อืมนี่นะ
พี่การ์ตูนครับ เขย่าไหมครับพี่ ไม่ผักนะ
อันนี้อ๋อนี่แบบไม่เอาผัก
ครับผม
นี่มีแบบไม่เอาผักด้วยนะ แบบขอแบบเพียวๆเน้นๆนะ
อ่าเน้นกุ้งครับ
เน้นกุ้ง <laughs> นี่ผมเอามารอตรงนี้ดีกว่าพอตักปุ๊บเราจะได้เห็น
อยู่ข้างล่าง เตรียมเตรียม เปิดไว้สุดเหลือแค่สามนะขยับ
นี่มีแบบปลาร้าไม่ปลาร้านะ
อ่า กล่องเดียวไม่เขย่าไปเขย่ายาก
อืม
ไม่ไม่
อันนี้แบบไม่ผักนะครับ ขอแบบเน้นๆเพียวๆนะ
วางอย่างนี้ก็ดึงขึ้น มาการ์ตูน ไปไป ยัดใส่ข้างล่าง
อันนี้ที่สั่งไว้ผมไว้สิบกล่อง
โอเคครับพี่มาแล้วใช่ไหมพี่ เดี๋ยวนะ
วันนี้มาบินนี้สิบตั้งแต่สิบกล่องเลย
ครับ มากห้ากลางห้านะพี่
ครับ อันนี้เดี๋ยวไปเขย่าเองก็ได้
โอเค
จะได้สอง
มากมาก โน้ตเอาพริกให้หน่อยมิ
มีกันไกลไหมเนี่ย
มีดมีดมีด
เออเฮ้ย
ไม่ร้อน
เติมพริกนะ
พี่ยังยังไม่ได้โทรเข้ามาใช่ไหมพี่
ยังครับ
ผมผมรอพี่โทรเข้ามาจะก็จะตักให้เลย
พอดีรถติดอยู่
อ๋อ ถึงร้านพี่ก็ขึ้น อยู่ปูไหมพี่
ได้ครับ
เอาเอาเอาถ้วยนะ ที่โอ้ที่พี่ซื้อมาใหม่อ่ะไอถุงสีแดงอ่ะเจ็ดคูณสิบห้า เอาสองถุงสองถุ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 งใส่ถ้วย ถุงไอเว่นก่อนก็ได้มันเหมือนกัน ถุงหอยอ่ะ
จัดมาสิบกล่อง นะ ไม่มีที่วางวันนี้จะตักทีเดียวสิบกล่องเลยใช่ไหม
ใช่ครับ จ้า
นี่ไปแล้วตอนนี้หกกล่องนะ กล่องที่เจ็ดนะ นี่บินเดียวนะสิบกล่อง
ครับบอส เอาไปครับ เออ เผ็ดกลาง
นี่เป็นเผ็ดกลาง
กลางสี่ ร้อนไหมครับพี่ ร้อนไหม
ไม่ครับนี่นะอันนี้สิบกล่อง
ฝนจะตกเลย
เอาช้อนใส่เกียร์กัน
ถามพี่เขาเลยข้างหลังอ่าอ่าน่ะน่ะ อ่ารอรอรอสักครู่ค่อยถามก็ได้
นี่นะอันนี้ มาจัดมาสิบสิบกล่องเลยนะ เดี๋ยวแบบตักกันแบบรัวๆนะ นี่เป็นมะนาวแท้นะคั้นกันสดๆเลย
หอมๆเลยพี่
นี่นะหอมๆเลยนะครับ
เขียนชื่อไว้ด้วยนะครับพี่ ก่อนนะพี่
เอาเลยครับอ๋อจะเขียนเมนูโอเค
ที่เมื่อกี้ผมลืมเขียนชื่อครับ
อ๋อ
มีเผ็ดหนึ่งไม่เผ็ด
พี่พี่ไม่เขียนชื่อแสดงว่ามีคนเดียวของพี่แน่นอน
ใช่
โอเคสักครู่นะ
ลืมเขียนชื่อครับ
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดหนึ่งไม่เผ็ดหนึ่ง
อ๋อแต่ปลาร้าทั้งสองโอเคสักครู่นะพี่
ปลาร้า เอาเผ็ดเผ็ดกลางหนึ่งเผ็ดมากหนึ่ง
อ๋อ
ปลาร้าทั้งคู่อ่ะ
พี่อาร์ตพี่อาร์ตครับ ครับผม โอเคของพี่เขย่าไหม
ไม่ครับ
ต่อต่อต่อคิวนี้นะสักครู่
อย่ากินนะ
ฮะ
อย่าบีบกินนะ
<laughs> บีบผิดนี่ กินมะนาวทั้งลูกเลยนะ
แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วกระดาษหมดยังกระดาษทิชชู่ เป็นมือเลยมะนาว
ปั๊บนี่ไปแล้วนี่หนึ่งกล่องนะ สำหรับบินนี้นะสิบกล่องนะ
มาก
มีมี
กลางซ้ายขวา
มีเผ็ดมากกับเผ็ดกลางนะครับ
ดันซ้ายดันขวา
สำหรับบินนี้นะสิบกล่อง อืม อืม นี่นะ เขียนออเดอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ
<laughs> มีมีคนมาช่วยอีกคนหนึ่งแล้ว
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครับพี่
เผ็ดกลางเผ็ดมากเผ็ดน้อย
เขียนชื่อไว้ด้วยนะครับพี่ กล่องละร้อยครับพี่ สองกล่อง หอยนาสอง
นี่ครับ มีมี มีสองราคานะมีกล่องละร้อยกับกล่องละหกสิบบาทนะ
โอนนะครับ
ครับ เอาจุ่มตลกเลยนะเดี๋ยวรออีกอันหนึ่ง
ใส่ปลาร้านะ
พี่เอาไปเขย่าให้เข้ากันก่อนนะพี่
อันนี้ก่อนก่อนทานต้องเขย่านะ <laughs> เขย่าเขย่าก่อนทานนะ
เดี๋ยวช้อนช้อนใส่กับหอย ใส่แล้ว มันมันจะขาดไหม มัดไว้เลยก็ได้ มัดไว้เลย ไม่ได้ไม่ได้
นี่เราเปิด ดิ้นๆเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มากี่คนนะพี่ มีมีคนถือให้ใช่ไหมโอเคได้ได้
หอยหอยขายยังไงคะ
ชุดละร้อยครับ
นี่นะเขียนออเดอร์ได้เลยนะครับ
ขาดเลยพี่ ช้อนให้เขา ฮะ อ๋อช้อนแล้วนะ
อืม
อันนั้นสองร้อยอันนี้หกร้อยแปดร้อย
นี่บินนี้ไปแล้วนะสิบกล่องกับหอยสองกล่องนะ
ครับช้อนครบยัง ช้อนสองช้อน
นี่กล่องหนึ่งเกินมะนาวลูกหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวไม่
แล้วแต่น้ำพี่น้ำน้ำเยอะน้ำน้อย
อ๋อแล้วแต่น้ำเหรอ ถ้าถ้าน้ำเยอะก็ลูกหนึ่ง
ลูกแบบไอ้ครึ่งลูกครึ่งลูกกว่าก็มีนะแต่ตามเบอร์ที่แต่ละวันเอามา
อ๋อนี่ ครับอ๋อแล้วแต่วันนะ
ใช่ กล่องเดียว ของพี่อาร์ตเสื้อขาว พี่บาสครับพี่บาส เขย่าไหมครับพี่ ไอเว่นไอเว่นเอาไอเว่น
อันนี้รับคนละครึ่งด้วย
มีมีครับ
อ๋อมีคนละครึ่งด้วยนะครับนี่เพิ่งรู้ ลืมผมก็ลืมถาม <laughs> นี่นะมามาแซ่บกันได้นะริมทะเลนะ
กล่องนึงนะครับ
หาดเอ่อบางแสนนะครับ
แต่พอดีไม่ได้ติดป้าย
อ๋อไม่ได้ติดป้าย
อ่า
นะมีมีคนละครึ่งด้วยนะ <laughs> นี่นะครับ
ปลาร้าล่าง ปลาร้าบน ช้อนสาม ไม่เขย่า พอ ตวงไม่ล้าล่างนะ ล้าบน ช้อนสามไปเลย ของพี่บาส พี่พี่เต้ยครับ ล้านหนึ่งนี่ครับเอาเผ็ดน้อย เผ็ดน้อยนะ น้อยล้านหนึ่งเขย่าไหมพี่เขย่าครับ เขียนชื่อครับ ด้านหน้าเลยครับ ครับผม เขียนแล้วปักไว้ด้วยนะครับ
นี่เป็นตำรับอีสานแท้นะครับกับร้านนี้นะ
ใช่ของเยอะ ป้าให้ช้อนสอง พี่เตยมาแล้ว พี่เชอร์พี่เชอร์ ไม่เขย่ามากละ
ไม่เขย่ามากปลานะครับ
เลย ถ่ายเว้นถ่ายเว้น
หมายถึงเผ็ดมากปลาร้านะ
อยู่ในถุงนั้นอ่ะ
นี่เป็นสับสายยำนะ
ถุงกล่อง อ่าถุงนั้นขนาดนั้น เพื่อนเห็นเห็นถุงของคุณสิบเอ็ดไหมจะได้
อันนี้อันนี้พ่อค้าขายถึงกี่โมงครับเนี่ย
สี่ทุ่มเสียบเลยครับ
สี่ทุ่มนะ นี่นะมาโดนกันได้นะครับแล้วขายตั้งแต่กี่โมงนะ
ห้าโมงเย็นนะพี่ห้าโมงเย็น
เอาห้าห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับ
ใช่ครับ มากล้าไม่เหยา
นี่มากปลาไม่เหยาเผ็ดมากน้ำปลาร้านะครับไม่เขย่า เอาไปเขย่าเองนะ
ช้อนกี่คันครับ
นี่นะ
เดียวคันเดียว
เขย่ากล่องก่อนรับประทานนะ
โอเคขอบคุณครับ เชิญพี่ฝนครับ ครับผมเขียนชื่อไว้เขย่าเขย่าเขย่าเป็นจาน
นี่นะมันเป็นบรรยากาศ
หมด เพื่อนเพื่อนเพื่อน ไม่ไม่ไม่โน้ตจะเพื่อน ไม่ใส่อ่ะ
เขย่าเขย่าอะไรเช็คเช็ค
ไป พี่ผลได้แล้ว พี่ผลนะ พี่ไก่ครับ ไม่เขย่า เขย่าเลย มาด้วยกัน ไก่ปลาร้า พี่ไก่พี่ไก่ผู้หญิงผู้หญิงเขย่าเลยไม่ไม่เขย่า ช้อนสอง พี่น่าจะมีแบบนั้นเนาะ
อ๋อไม้มีมีแต่
จะได้ไม่ อ๋อ มันไม่สะดวกกว่าแล้ว
ไม้กันสั่นก็มีครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เอามาใช้
อ๋อ กลัวจะเมื่อย
อ๋อชินแล้ว
พี่เห็นพี่ถือนานแล้ว
<laughs> ครับ
ตัว แสดงว่ามือแข็งแรงมาก
ก็
ไม่เมื่อยเลย
ไม่ก็ตอนแรกเมื่อก่อนก็ใช้ไม้กันสั่น
อ๋อ
แต่ว่า มัน ไปซื้อใหม่มามันหนักมันเป็นเหล็ก
อ๋อ
เห็นก็ตอนแรกเขาบอกโฆษณาว่าเบาพอมาใช้โอ้โหหนักไม่ไหว เอามือถือเลยนะ
อ๋อ ไป ตอนเดียวนะ ใช่ พี่แพรครับ พี่แพรสองกล่องเขย่าไหม พี่แพรเผ็ดกลางเผ็ดกลางร้านร้านไม่เขย่า
เนี่ยพ่อค้าแซวว่ามือแข็งแรงต้องลองนะต้องลอง <laughs> แข็งแรงทุกอย่างนะ นะ
นะช้อนสาม เป็นตักถอยไปหนึ่งแล้วใช่ไหม ไม่ ไม่ของพี่วันนั้นแหละ พี่คนไหน
เราไม่ต้องเขย่าแต่ไม่เขย่า
ได้ตักไปแล้วอันนั้นหนึ่งอ่ะ สองกล่องช้อนสาม ปลาร้าอยู่ข้างบนบอกเขาด้วยนะ ไป เสื้อเหลืองพี่เสื้อเหลืองพี่แพร ยังยัง พี่พี่ปุ๋ยครับ เขย่าไหม เผ็ดกลางไม่เขย่า พี่จูนนะพี่จูน ใช่ยาวไหม ยังถามครับ พี่จูนเผ็ดมากเลย กำกำกำ ฮัลโหล อ๋อ นัดกันก็ได้ พี่จูนครับ สแกนแล้วนะ
อ่าโอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ใช่ใช่ ลืมเขียนชื่อ ถึงสิบนาทีนี่ ประมาณ